สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ได้เวลาเอาดอกธูปฤาษีที่เคลือบกาวที่ลูกค้าสั่งไปส่งลูกค้านะคะ ดอกธูปฤาษีเคลือบกาว อันนี้ทำสี ขายดอกละ ยี่สิบห้า ค่ะ อันนี้ไม่ได้ผสมสีในกาวที่เราเคลือบก็ดอกละ ยี่สิบ บาท วิธีเคลือบกาว จะแปะลิงก์ให้ดู ไว้ให้ดูด้านใต้คลิปนะคะ ดอกธูปฤาษีเป็นวัชพืชที่เราไม่ต้องการ แต่เราสร้างรายได้จากดอกเขาได้ค่ะ เราไปตัดเอาดอกเลือกขนาดที่ยังไม่แก่จัด เขาจะสีน้ำตาลเข้ม ถ้าแก่จัดเขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบเทาๆนะคะ แล้วก็เอามาเคลือบเลยก็ได้ หรือเอามาทิ้งไว้สักหนึ่งวัน แล้วค่อยเคลือบก็ได้ เคลือบกาวนะคะ วิธีเคลือบกาวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆ เราสามารถทำที่บ้านทำเวลาว่าง ก็ได้สร้างเงินสร้างรายได้ให้เรา วิธีการขายเราก็โพสต์ขาย โพสต์ขายได้ค่ะ ก็จะมีลูกค้าที่ต้องการดอกไม้ไปแต่งบ้านแบบแนวธรรมชาติ ก็จะมาออเดอร์เราเองค่ะ ขอให้รู้วิธีเคลือบกาว แล้วก็เคลือบกาวถ้าให้ชัวร์ๆก็คือไม่แตก ถ้าเคลือบไม่ดีแตกนะคะ แล้วถ้าเลือกขนาดความแก่อ่อนของดอกธูปฤาษีไม่ได้ขนาดก็แตกได้ค่ะ แต่ถ้าเราคัดเลือกขนาดอายุของดอกธูปฤาษีได้ได้ได้พอดี จะอยู่ได้นานค่ะ เรียกว่าหลายปีเลยทีเดียวไม่แตกค่ะ แล้วดูนะคะเราจะเลือกความสูงแค่ไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าดอกธูปฤาษีจริงๆแล้วก้านเขาจะยาวนะคะ ถ้าลูกค้าที่ต้องการไปปักแจกันจัดแจกันสูง ก็เลือกแบบสูงหรือคัดหรือขนาดคือสามารถหักได้ค่ะ แล้วความพิเศษอีกอย่างหนึ่งไม่ขึ้นราตั้งแต่ลุณีทำมาหลายปีแล้วนะคะทำดอกธูปฤาษีนี่เคลือบดอกธูปฤาษีเนี่ยค่ะ ยังไม่ยังไม่เจอก้านก้านดอกธูปที่ขึ้นราเลยค่ะ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันค่ะ เป็นประสบการณ์จริงๆ แต่ว่าพอเคลือบเสร็จแล้ว พอเคลือบกาวเสร็จแล้ว วางทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวัน ถึงจะเก็บ ถึงจะเก็บ ไปเข้าไปปักแจกันได้ เพื่อให้กาวเขาแห้งถ้ากาวเขาติดกัน เขาจะแตกเวลาเราเก็บเขาจะแตกนะคะเวลาเราจะนำมาใช้งานเขาจะแตกเสียดายค่ะ วิธีขั้นตอนบอกอย่างละเอียด ใต้ลิงก์ที่จะแปะไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะเพื่อนๆขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน Lunee channel เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ